ประกาศอัปเดตล่าสุดของพี่น้องชาวบลูนสำหรับปฏิบัติการ Cello Road ที่จะเชื่อมโยงกับ Future Warfare ก่อนอื่นเลย ผมอยากจะเปิดเผยข้อมูลให้ทุกคนทราบ มีข่าวลือว่า Future Warfare และ Operation Cello Road เป็นโปรเจกต์เดียวกัน ล้วนมาจากลินลังเทียนชัง และมีการลงทุนค่อนข้างมาก พวกเขาบอกว่าลงทุนจริง แต่แน่นอนว่าผมยังไม่ได้เล่น ผมจะไม่ขอวิจารณ์ เรามาดูกันที่เนื้อหากันก่อน Future Warfare จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 3 มกราคม คอลเลกชันใหม่ หุ่นยนต์สัตว์ประหลาด จะเปิดตัวเร็วๆนี้ บอกตามตรง ตอนที่ผมเห็นรูปนี้ ผมก็ตกใจไปชั่วขณะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่ภาพคอนเซปต์เท่านั้น พวกเขาคงไม่ให้จริงๆหรอก แต่พอเห็นว่าให้จริงๆ คอลเลกชันที่เชื่อมโยงกัน ดังนั้นกระเป๋าเดินทางจึงมีความสำคัญที่สุด โปรดสังเกตกระเป๋าเดินทางของเทคโนโลยีทั้งหมด นี่คือคำแนะนำสำหรับคุณ คุณอาจลองเล่นสายเฉพาะทาง โอเค คุณอาจลองเล่นสายเฉพาะทาง นั่นคือไม่ต้องจับอะไรเลย แค่เล่นสายยาว หลังจากฟื้นคืนชีพให้ตรงไปที่กระเป๋าเดินทาง หลังจากจับเสร็จก็ตายได้เลย ผมคาดว่าสิ่งนี้จะเป็น 9 ระดับ พี่ชายสิ่งนี้หุ่นยนต์ขนาดใหญ่แบบนี้ คุณให้แค่ 2 ระดับมันไม่ถูกต้อง มันน่าจะเป็น 4-9 ระดับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น 9 ระดับ เพราะ 6 ดับก็ไม่เหมาะ สิ่งนี้ดูไม่เหมือนของ 6 ดับ มันเป็นสี่เหลี่ยม ดูสิ ถ้าเราวางกล่องนิรภัยไว้ที่นี่ มันจะใส่กล่องนิรภัยระดับ 9 ได้พอดี มันเป็นสี่เหลี่ยม ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรพิเศษ เป็นกิจกรรมทั่วไป สิ่งที่ควรค่าแก่การให้ความสนใจคือ มาดูกันที่ปืนประเมินของเรา ปืนประเมินประจำสัปดาห์นี้คือปืนไรเฟิลคาน Marlin กำลังจะมีฤดูใบไม้ผลิจริง ๆ หรือ พี่น้อง บอกตามตรง Marlin อาจจะมีฤดูใบไม้ผลิจริง ๆ เพราะกระสุน Marlin จาก 7,000 ลดลงมาเหลือ 3,000 กว่า พูดง่ายๆ คือเพราะมันถูกกดดัน แต่ผมก็ยังแนะนำให้รอดูสถานการณ์ เพราะ Marlin ถูกกดดันมานานแล้ว ผมมีคำแนะนำให้คุณ การเสียเงินครั้งหนึ่งไม่เป็นไร สิ่งที่สำคัญกว่าคือการไม่เข้าบ่วง นับตั้งแต่มีดดาบออกมา ผมยังไม่เคยขาดทุนเลย ตรรกะมันง่ายมาก คือบางครั้งคุณยอมไม่จับ ดีกว่าเข้าไปในบ่วง เมื่อมีทางเลือกที่ดีกว่า ก็เลือกทางเลือกที่ดีกว่า โอเค ผมจะไม่พูดถึงสิ่งอื่นอีก ทุกคนสามารถพูดคุยกันเองเกี่ยวกับเนื้อหาใหม่นี้ Future Warfare เป็นเกมที่อันตราย ตามหลักการแล้วมันไม่ควรจะเป็นเกมระดับพรีเมียมเหมือนแซมคอก เพราะมันไม่ใช่เกมยิง3มิติ ผมได้ยินคนอื่นพูด ผมก็ได้ยินคนอื่นพูด พวกเขาบอกว่าอาจจะคล้ายกับ มีโหมดอะไรก็ได้ มีโหมดอะไรก็ได้ที่คุณอยากเล่น เกม FPS แบบเปิดกว้าง ผมไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบ Future Warfare และตอนนี้มันกำลังจะเปิดตัว ดังนั้นผมก็พูดได้ยาก โอเค วิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ กดไลค์แสดงความคิดเห็น